สวัสดีครับ อี พี หกสิบห้า เลี้ยงลูกอย่างไรในยุค เอ ไอ ให้เป็นเจ้าสัว อันนี้เป็นวิจารณญาณแล้วก็เป็นสิ่งที่ คิดเอง แล้วก็มีประสบการณ์จากการเลี้ยงลูกในยุคปัญญาประดิษฐ์ ไม่ใช่ว่ามีเงินมีทองมากๆนะครับ แล้วก็ จะประสบความสำเร็จและเป็นเจ้าสัว จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีเรื่องของความคิด mindset เป็นผู้ประกอบการแห่งอนาคต มีมูลค่าในตัวเอง และสำคัญอาจจะต้องมีเทคโนโลยีที่เป็นเครื่องมือ ในการช่วย เพราะว่าอะไร เพราะว่ายังไงเราแล้วต้องมีความรู้มีทักษะ ชีวิต และก็อยู่กับความเป็นจริง เพราะว่าจริงๆแล้ว เอ ไอ เนี่ยยังทำแทน เราไม่ได้ในปัจจุบันทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราประกอบด้วยเนี่ยต้องมีทักษะชีวิตและอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริง สำคัญต้องมี growth mindset พร้อมเรียนรู้และปรับตัวตลอดชีวิต ในเรื่องของทักษะแห่งอนาคตที่ผมมองนะครับ ว่าคนจะต้องมีก็คือการคิดวิเคราะห์แยกแยะและวิจารณญาณที่สำคัญมากที่สุด กระตุ้นว่าทำไม อย่างไรเป็นคำถามที่ต้องมีสม่ำเสมอ และดูว่ามีประโยชน์ไหม เป็นความจริงไหม มีแหล่งที่อ้างอิง เป็นการวิจัยหรือสิ่งที่เป็นจริงไหม และ ไม่สำคัญ เท่ากับเราต้อง creative เพราะว่า creative นี่จะก่อให้เกิด innovation เพราะนั้นเนี่ยเราต้องปรับจากสิ่งที่ใช้ไม่ได้แล้ว หรือสิ่งที่ไม่ดูไม่มีประโยชน์ให้กลับมามีประโยชน์และใช้ต่อได้ อันที่พลาดไม่ได้ก็คือเรื่องของ อี คิว เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเด็กสมาธิสั้นมาก เนื่องจาก เอ ไอ และก็ สื่อต่างๆ จะทำให้รอคอยไม่ได้ และก็มีความซีเรียสมากเมื่อขัดใจ รอคอยไม่ไหว สำคัญที่สุดต้องเป็นคนที่ยืดหยุ่น เราต้องฝึกให้เขาพร้อม ปรับเปลี่ยนแผน และก็ปรับแนวคิด เมื่อล้มเหลวก็เป็นครูเป็นบทเรียน เมื่อ ทำได้ก็ทำต่อ เมื่อจำเป็นต้องเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนตามยุค เราก็ต้องปรับเปลี่ยนให้ได้ และสิ่งที่ผมมองก็คือในอนาคตจะต้องเป็น ลักษณะของผู้ประกอบการที่ทำงาน พร้อมที่จะสำเร็จโดยใช้ต้นทุนที่ประหยัดมาก แต่เป็นในเรื่องของการค้าขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง มีความ รับผิดชอบในเรื่องของการที่เราเป็นเจ้าของ ดูแลเรื่องเงินของตัวเอง แล้วก็เรียนรู้ จากสิ่งที่ต่างๆที่ทำแล้วผิดพลาดหรือว่าล้มเหลวให้เป็นครูและเป็นบทเรียนว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง และที่สำคัญต้องทำสิ่งที่ เป็นรายได้ และเกิดมูลค่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมจริงๆ เครื่องมือ เอ ไอ เราต้องรู้ตามสถานภาพของแต่ละ บุคคล ในเรื่องของการใช้ว่าต้องใช้อะไร อัปเดตความรู้อะไร และต้องมีทักษะในเรื่องของ Prompt Engineering การสั่งการตั้งคำถามอย่างมีประสิทธิภาพให้ถูกต้องและตรงความต้องการของงานที่เราจะทำ จริงๆแล้วเนี่ยหลักการทำงานต่างๆเนี่ยมันง่ายมาก ไม่ต้องเขียนโค้ด ไม่ต้องมีอะไร แต่สำคัญเราต้องมี mindset และการเรียนรู้เพื่อช่วยงานที่ซ้ำซาก ให้เอาเวลาไป Creative Innovation ของสิ่งต่างๆของงานเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดครับ สอนลูกเรื่อง ลงทุนในโลก ดิจิตอล และการสร้างสรรค์ให้เป็นจริง โดยการลงมือทำ